แต่จังว่าถอน ถอน ถอน
ถอนผมหงอก
ถอนหงอก
อีนางอ้อย นี่บ่มึงขอเงินเอื้อยไป มึงก็ซื้อแต่อันนี้นี่บ่นางอ้อย เครื่องสำอางเต็ม
โอ้ย ก็บ่แม่นแต่เครื่องสำอางดอก นี่ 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 เขาก็ได้อันนี้นำ
โอ้ มีแต่ได้แต่แนวบ่มีประโยชน์นะมึงเนาะ
โอ้ย มันก็ถ่ายรูปงามตัว
โอ้ย มันงาม มันเป็นนำกล้องดอก แอปเขาดี
โอ้ย ก็ว่า
มึงก็เบิ่งโตจริง
ก็ได้ดอก
เนาะ น่ะ อันนี้ก็เว้าโพด
มึงไปเบิ่งโตจริงแน่
ใจกันเลย
คันมึงว่ามันงาม มึงไปตื่นไผในกระจกคันมาคืน
อะ
เฮ้ย
มึงกินว่า
เพิ่นกันเฮ็ดหยังล่ะสู
พูดก็นั่งถ่าเจ้านั่นแหละเจ้
โอ้ย สิชวนไปถอนนี่ กูเตรียมอุปกรณ์ไว้เบิดล่ะ
ไปถอน
เออ ไปติล่ะ ไปถอน
แน่ แต่คือว่ามื้อแลง เอาตอนนี้เลยบ่
เอาตอนนี้ติ เตรียมไว้หมดละ อีหยังก็ได้
ไปติล่ะ
น้ำเย็นๆ มีบ่
มีเบิด เตรียมอุปกรณ์ไว้
ไป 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 มันสิบ่เห็นหุง มันค่ำ มันสิบ่เห็นหุง
โอ้ย ข่อยไปถอนบ่มีน้ำบ่ได้เด้อ
เร็วๆ เร็ว
ถอนแบบบ่มีน้ำบ่ได้ดอกเด้อข่อย
เอา มันสิชวนกันไปอีหยังล่ะ ไอ้พวกนั้นถอนซ่องได้ อุ้ย แล้วเบิ่งเฒ่าพ่อแห้งยังมาชวนเขาไปถอนอยู่ได้นั่น เออ สร้างให้เป็นเนาะยายนี่ จักเพิ่นเป็นแม่แนวใด จังมาบ่คูณเอาแท้แม่นี่ มาชวนลูกชวนเต้าไปถอน อุ้ย ขนอนเนาะ กูนั่งอยู่นี่เนาะ อีน้อยๆ นั่นก็ไปนำเขาได้เกิดมื้อวานนั่น อีใหญ่ๆ นี่ก็ยังว่าใหญ่เนี่ย อีน้อยๆ นั่นที่กูย่านไปติดแนวบ่ดีนั่น อีจังไห้นั่น เฒ่าแล้วก็บ่อยู่สมเฒ่าแล้วมาชวนลูกชวนเต้ากูไปถอน โอ้ กูสินำไปจัดการมันอยู่จักหม่อง มันสิเฮ็ดอีหยังอยู่เดียวนี่
โอ้
โอ้ย มาผู้บ่าว
เออ
โอ้ ผมหงอกเต็มหัว
ผมหงอกเต็มหัว
แม่
ถอนให้หมดเลย
บ่ต้องถอนดอกอันหงอกนั่น เอาอันดำนั่นออก
เออ
เอาไว้แต่หงอกนี่
ไม่ต้องหงอกเลย
ความหงอกนั่นเอาออกให้หมด
บ่ได้เจ้
เอาผมดำไว้ง่ายกว่าข่อย
เออ
มันขี้คร้าน โอ้ย เดือนหนึ่งว่าแม่นสี่เทื่อ
บ่แม่น เอาผมขาวไว้ง่ายกว่าได้
เฮ็ดให้ไหลไปเลยบ่
เออ
เออ มันแม่นอยู่บ่
อู้ย จะถอนเถาะข่อยว่า อู้ย แม่เอ้ย ยอม
เดี๋ยวว่าเถอะเว้ย อยากอายผู้บ่าวถอน
ถอน
น้อย
ใส่ล่ะ
ใส่ล่ะแม่
เฮ็ดอีหยังล่ะ ใส่ล่ะ ชวนกันไปถอนหยัง
ก็ถอนอยู่นี่เด้
นี่เด้ ขาวๆ นี่
เออ ก็ถอน ถอนผมหงอกอยู่นี่แม่ เป็นหยัง
โว้ย กูก็ว่าแม่นถอนเหล้าถอนเบียร์ กูสิมาด่านั่นอีโตนั่นได้เดียวนี่
แม่แล้วสิมาด่าเจ้า
ธรรมดาเราเฮ็ดหยังก็ยัง
แล้วมาชวนเด็กน้อยมาถอนมาแถนนี่แม่ว่าจะแม่น
มาด่า โอ้ แตกอีหยัง
มาถอนตัวนี้ก็มาถอนผมหงอก ตัวนี้ผมหงอกละลายแล้วก็ชวนมาถอนผมหงอกให้ลาวนี่ นัดกับลาวตั้งแต่มื้อเช้าพุ้น
เจ้าสิให้เจ้านำบ่มาถอน สิเห็นหุงถอน
เออ บ่คอยกันเจ้าก็สิเรียกหน้าบ่คอย บ่ให้เอิ้น บ่ให้เอิ้นผู้ใด
มึงคือบ่เอิ้นกูนำแน่ คันถอนผมหงอกนั่น
เอ้า
โอ้ เว้าจักกะลิ สักกะมีเลดในว่าซั่นเนาะ จะมากินเหล้ากินเบียร์
มากินเหล้ากินเบียร์จังใดวะ
โอ้ย ถอนผมหงอกก็บ่ฮู้จักเอิ้นกูนำ จะเป็นตาซังเนาะหมู่สูนี่ นี่หัวกูยังเต็มอยู่นี่นั่น
โอ้ย นำมาด่าเขาอัน สิว่าแต่เขาเฮ็ดแนวบ่ดีเนาะเจ้าเนาะ
แต่จังว่าถอน ถอน ถอน
ถอนผมหงอก
ถอนหงอก